แมวของคุณมีความลับ มันคือสัญชาตญาณนักล่าที่สอนให้พวกมันซ่อนความเจ็บปวด แต่พวกมันมักจะทิ้งร่องรอยผ่านพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นี่คือ 5 สัญญาณ ที่บอกว่าแมวของคุณอาจกำลังทุกข์ทรมานอยู่เงียบๆ สัญญาณที่ 1 การซ่อนตัวและแยกตัว จากแมวที่เคยเข้าสังคมกลายเป็นแมวที่ชอบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงหรือในตู้เสื้อผ้าบ่อยขึ้น การหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ สัญญาณที่ 2 การกินและการดื่มที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเบื่ออาหารกินน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด หรือในทางกลับกันคือกินเยอะกว่าปกติอย่างผิดสังเกต การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของความเครียดหรือความเจ็บป่วย สัญญาณที่ 3 การดูแลตัวเองลดลงหรือมากเกินไป แมวที่สุขภาพดีจะดูแลตัวเองสม่ำเสมอหากขนของมันเริ่มยุ่งเหยิงเป็นสังกะตัง หรือในทางกลับกันคือเลียขนตัวเองบ่อย จนขนร่วงเป็นหย่อมๆนี่คือสัญญาณอันตราย สัญญาณที่ 4 การนอนที่ผิดปกติแม้ว่าแมวจะนอนเยอะเป็นปกติ แต่การนอนที่นานขึ้นกว่าเดิมมากจนไม่สนใจกิจกรรมที่เคยชอบ หรือมีอาการกระสับกระส่ายในตอนกลางคืน อาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติทั้งทางร่างกายและจิตใจ สัญญาณที่ 5 การใช้กระบะทรายที่เปลี่ยนไป การปัสสาวะหรืออุจจาระนอกกระบะทรายอาจไม่ได้เกิดจากนิสัยไม่ดีเสมอไป แต่อาจเป็นสัญญาณของความเครียดหรือความเจ็บปวดจากโรคทางเดินปัสสาวะหรือข้ออักเสบได้ หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดคือการพาน้องแมวไปพบสัตวแพทย์ทันที เพราะพฤติกรรมเหล่านี้อาจเป็นอาการของโรคร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ การตรวจร่างกายจะช่วยตัดสาเหตุทางกายออกไปก่อน การวินิจฉัยที่ถูกต้องคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการช่วยเหลือน้องแมวของคุณ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับน้องแมว